โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เต็มต้นเนาะ
โอ้ยออกเบิดแล้ว ครับผม พบพ้อกับบ่าวหนึ่งคนหมานพี่น้อง มื้อนี้มาหากินครับ โดนๆเทื่อได้ออก ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เกือบไปถ่ายละ
วงเกิดมาเช้าก็เลย
มันใช่แล้วสับดูมา
ว่างันแปดลำลำ
กินูนพี่น้อง กินูน โอ้ย แบบหลาย แบบหลาย นี่เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งแม่ให้เบิ่ง
ไหนวะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่น แง้งไหม
ไปเฮ็ดแนวเด่นเลย เอาเด้อ
เอา พี่น้อง เอา โอ้ย โอ้ย เก็บ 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 เก็บ
อยู่บ่แพ้ฟันไหม
เอา ตุ้ม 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 ตุ้ม
มันติดหลัง
หน้ารถ พอ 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 ยุม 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 โอ้ย โอ้ เป็นตะม่วนจังได๋
ม่วน
ตายเบิดเลย ตายเบิดเลย ตาย เลือกเอา
อีหยังตอดวะ
มด มด
มดตอด โอ้ เข่าหัวหนูออกบ่ได้
ช่วงนี้ฝนตกแล้วใหม่ๆพี่น้อง ฝนตกแล้วใหม่ๆ กินนูนครับ
เดี๋ยวเบิ่งหัววิ่งนะ เขาละออกมาได้
มาถ่ายเดี๋ยวนาย
เพราะ
ถ่ายบ่ทัน
เต็ม
หัวมันนั้นทางอยู่
เราบ่ทันละเด้อวะ อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง เอาพ่อ พ่อ พ่อ เปิดพ่อ
เอาพึ่งเลย เอาเลย เลย
อยากตาย เลย เสียดายเว้ย
แมงจีนูน แมงจีนูน
โอ้ แมงจีนูน
ไอ้ใต้ ไอ้ใต้
เสียดาย
มดแดงก็มีเดียวนี่
มดแดงอยู่เหงามันคือ
มดแดง
ออกมาอีก
เออ มดแดงอยู่เหงามันเป็นที่เยอะฟังนี่เป็นไร
เบิ่งแน่นะเบิ่ง โอ้ย คนยันแมงจีนูน
ย่าน
โอ้ย วิถีอีสานครับพี่น้อง
ย่านเด้อวะ
บ่ต้องเข้าเมืองพี่น้อง ช่วงนี้โควิดหลาย หากินของป่าไป
เต็มหัวเลย
มึงของฟ้าขอตีบ้าน
โอ้ยตี
ตอนนั้นนะจะไร
เปิดฝา
ใครก็ได้หนูขอไฟเนี่ย
นี่บ้าน
เอาไปพุ่น คุณเดชอันนั้นทางกันหน้าพุ่นไหม
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว เจ็บ
เก็บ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 
สั้นสั้นสั้น เดี๋ยวเด้อตา เอาอีกเอาออกไหม
อ่ะ ดึงผ้าไว้เพชร
เร็วมันกัดมือหนู
มาใส่ลูก
กัดหัวหนู
แมงกินูนพี่น้องเลย แบบดี
เฮ้ยมันไข่พร้อมนะ
ใครมีโดนใคร
ส่งไปให้พ่อเส
เอาสั้นสั้น ลีกลีกลีก
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเลยแบบหลาย โอ้ย โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องเลยโอ้ย โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องเลย
จะร้องอีกบ่
อย่า
โอ้ย
เอาหัวข่อยว่านหัวมันเลื่อนเลย
เอาสัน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 
สั้นหยัง
สันสัตว์สันสัตว์ สันปะ เอาเอาเอาหอบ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 
เหี่ยวมันเต็มมือหนูเลยพ่อเบิ่งจะว่าเปียก
โอ้ยต้นเดียวพี่น้องเลย
เดี๋ยวเด้อเอากระติกมาผิดหน่วยเปล่า
ต้นเดียวพี่น้องเต็มติก
เดี๋ยวข่อยก็ไปดึงมันขัดไอ้เด็กคุณแล้ว
มันเข้าให้มันเข่าหรือให้มันออก จาก
หมดตัวเมียว่าเขาจะบอก
เดี๋ยวไปลงบ่อย่างเป็นลมเอา
เออ
ต่อตา
เออ
กูว่าได้อาบน้ำอยู่ที่จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเลย
จากมีไม่สาวเงี้ยๆเลยวะ
โอ้ยเต็มติกพี่น้อง
อยู่เฮือนมาบ่หัน
เขาก็บอกว่าเอากระติกอันไงมา
อยู่แถวนี้บ่มีบ่แน่เบิ่งติล่ะ
ที่ตูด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 มันผี
อ่ะเอาปิด
ที่ยังงานเนี่ยมันกัน
ปล่อยมันออกจากกระติกนี่จังได
นี่หัวพี่
เปียกใช่ไหม
ปิด
อะ
ไป
พี่น้องเอ้ย แบบดี
มันเข้าไปในหนังหนู
วานเต็ดอะไร โอ้ยเรื่อง
ยุนไหม
บ่
โอ้ยถึงพี่น้องเอ้ย บินพึ่งพึ่งอยู่พุ่น
นี่เพิ่งพื้นหน้าบ่แป๊บเลย
แต่ก็อย่างละว่าวู
หนูขอมาแบบตัวนี้ได้ปะ
เก็บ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 
พี่กระบับเอามาเต่าอันของ นโคยนี่ว่า
บ่พอแล้วพอแล้ว ตามนี้ก็พอแล้ว พอได้กิน
อื่นจังเอาใหม่
โอ้ย
ไปฮอดเที่ยงเขาเลยเด้
คลิปนี้เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องเอาติกเดียวนี่ละ คลิปหน้าพอกันไหมครับ
อีกสองตัว
โอ้ยต้นเดียวนี่ ต้นมะขามต้นเดียวพี่น้อง
แสบเดิมไข่ด้วย
ไข่พร้อมนะ
เฮียแจกย้อนตัวเนาะ
ง่าย
มันออกกำลังกายแล้ว
เปียกเบิด
ตั้งแต่แต่ลำเขาคิดแต่แรกเลยว่าเฮีย โอ้ย สาดไฟไอ้เรื่องสาดเพิ่มไปบู๊ยคนรูดลงมาเลยเฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เต็มต้นเนาะ
โอ้ยออกเบิดแล้ว
มองมันเทพ่นนะ
โอเคครับผม
มาเทพ่นขับว่า
บายบาย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับ โอ้ยแบบดี
ส่งไปให้บอสเสเบิ่งสินะคะ